ขอขอบคุณลูกค้าประเทศลาวชายแดนท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ หลังจากที่พวกเราประกอบสินค้าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็นำสินค้าไปพ่นสีแล้วก็ขึ้นรถเลยนะคะ พวกเราขึ้นสินค้าเอาไว้ในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันช่วงเช้าจ้า การเดินทางไปส่งสินค้าที่ประเทศลาวเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยจ้า มาดูเส้นทางในการเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ฝนปล่อยๆตลอดทางเลยค่ะ ขับรถไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้มาตรงกับวันที่พายุเข้าพอดีเลยจ้า มาดูเส้นทางในการเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงชายแดนท่าลี่จังหวัดเลยแล้วนะคะ ที่นี่เป็นชายแดนไทยลาวค่ะ ที่นี่เรียกว่าด่านพรมแดนนากระเซ็งนะคะ เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปด้านในหน้าด่านกันเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้ากำลังเดินทางออกมาจ้า ก่อนลูกค้าจะมาถึงก็มัดผมรวบตึงพร้อมทำงานนะคะ แล้วนี่ก็คือสินค้าที่เรานำมาในวันนี้นะคะ แล้วเมื่อลูกค้าเดินทางมาถึงเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายสินค้าไปยังรถลูกค้าทันทีเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือรถของลูกค้าที่มาจากประเทศลาวนะคะ ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการสินค้าการเกษตรของสาวเหน่อการเกษตรนะคะ วันนี้ตอนขากลับเส้นทางขากลับเราจะผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะเดินทางไปพักที่นั่นนะคะ เราจะไปพักกันที่เขาค้อ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ